สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับช่องครัวตัวอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เสนอเมนูไข่น้ำค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆ เป็นเมนูบ้านๆ ไข่น้ำละมุนลิ้น เมนูอาหารเช้าง่ายๆ ได้ประโยชน์เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ เราใช้เป็นไข่ไก่สามฟอง น้ำเปล่าหนึ่งแก้วค่ะ หอมแดงซอยค่ะ ต้นหอมหั่น ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสไก่ค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ นั้นเราก็ตอกไข่ ไข่ไก่ทั้งสามฟองลงไปเลยค่ะ ตีให้ไข่เขาฟูนะคะ พอไข่เขาฟูแล้วนะคะ เราก็เทหอมแดงซอยลงไปค่ะ ต้นหอมหั่นค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสไก่ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เทน้ำเปล่าหนึ่งแก้วที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นปิดเตานะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ เทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไข่น้ำวันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ หอมอร่อยน่าทานทำง่ายและมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ